อ๋อเดินไวๆหน่อยสิ
กูก็ไหวแล้วเนี่ย
แกเดินช้าจังเลย
แหมกูเดินนำหน้า
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นไรเนี่ย เป็นไรเนี่ยเพื่อน
จิบหายอย่าเข้าใกล้อะ
จะเป็นลมแล้วเพื่อน
ทำไมอ่ะ
ลงได้ล้มเมียโควิดแดกแน่
มึงเป็นไรเนี่ยไอ้
เออ
ไม่รู้เป็นไรวะ
ทำไมอ่ะ
หน้ามืดจะเป็นลมหรือปวดท้องเนี่ยเพื่อน
ปวดท้อง
ทำไม
เออ
ปวดท้องทำไม
ปวดท้องอะดิ
แล้วห้องน้ำอยู่ตรงไหนกูก็ไม่รู้
ไม่รู้มึงไปข้างคลองกันเลยเนี่ย
เออ
จะบ้าเลยไงฉันไม่ได้ปวดท้องเข้าห้องน้ำ
อ้าวปวดท้องอะไร
ฉันปวดท้องหิวข้าว
ปวดท้องหิวข้าว
เออ
อะไรวะมึงนี่โอ้โหเนาะ
ทำไม
ไม่กัน
อ่อนแอจริงๆก็หลวงพ่อฉันเสร็จเราก็กินกินแล้วก็ออกจากวัดมันเนี่ยมึงหิวอีกแล้วเหรอ
อืม
แกเนี่ยอะไรเนี่ยแกไม่รู้เรื่องเลยได้ไงเนี่ย
ไม่
เราเพิ่งออกมาที่ไหนอะวันที่เราออกมาเนี่ยเป็นวันที่สามแล้วที่เราเดินมาไม่ได้กินข้าวเนี่ย
นี่ออกจากวัดมาสามวันแล้ว
เออ
เอากูก็ไม่รู้ว่าหลายวันกูก็หิว
นั่นไง
แกเพิ่งเริ่มหิวหรือไงเนี่ย
ก็กูเพิ่งรู้ว่าสามวัน
โอ้โหแล้วมันหิวมากวะเนี่ย
หิวดิ
กูหิวไม่มากกูหิวไม่มาก
เอามันหิวมากแล้วทำไมแกหิวไม่มาก
กูเดินอมลิ้นกูมา
ได้เหรอพ่อ
ได้
แล้วทำไมมีเงินมาได้รางวัลเมื่อกี้ขอยืมหน่อยเพื่อนซื้อก๋วยเตี๋ยวกินสักชามนึง
ไอเวน ไอไอบอลมึงที่ไปกลิ้งไปที่
มึงได้เยอะกว่ากูอีกเอาเงินมึงมากินก๋วยเตี๋ยวดีกว่า
เออ
เงินกูใช้ไม่ได้นะมันนอกเรื่องในเรื่องกูไม่มี
มึงเงินมึงเอามาเลย
ไม่ได้เงินกูต้องไปถวายพ่อแก่
ไอ้เหี้ยเขามีแต่ผลไม้ มึงลิเกที่ไหนเอาเงินทองพ่อแก่เดี๋ยวกูถีบเลย
อะไรของมึงเนี่ย
แหมเรื่องเงินเรื่องผลไม้มันถวายได้ทั้งนั้น
อ๋อเงินก็ถวายได้นะพ่อ
เออ
เออได้เอางี้มึงถวายกูมั่งติกูก็แก่แล้วเนี่ย
อย่างมึงไม่ใช่พ่อแก่หรอกมึงก็พ่องอม
โอ้โหดูมันพูด
อ้าวกูแก่เขาก็แก่อีกมาดิ
ไม่ได้เพื่อน
เอาถึงคิวมึงแล้วเพื่อนนี่มึงได้ตังค์แล้วต้องกินข้าวแล้วล่ะตอนนี้
เอ้ย เออ
ขอบคุณขอบคุณพี่สาวนะฮะชาว
ขอบพระคุณมากเลยครับผม
อ่างทองนะฮะ
พี่สาวชาวอ่างทองที่เดินทางมานะครับผมขอบพระคุณมากเลย
พี่นี่กูไปประจำเลยวัดทำนบเนี่ยอืม
ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยเทมา ว่าตำนบขอร่ำรวยมันดีมีเงิน
ไปทุกปีเลยปีนี้คงไม่ได้ไปแล้ว
ผม ก็ เขาไม่ได้หาจะไปยังไงไรเวน
ขอบคุณขอบคุณพี่สาว
ขอบพระคุณมากเลยนะครับผมที่มีน้ำใจ
เขาหาแล้วแต่เขาเรื่อง
ใช่มันเลื่อนเลยครับผมงานจังหวัดจังหวัดก็ไม่ให้จัดงานนะฮะ
เรื่องโควิดนี่ เออ
ครับผม
อย่างอยุธยานี่ห้ามเด็ดขาด
ต้องเลื่อนไป
ห้ามเลยครับ
เลย
ครับผมห้ามเด็ดขาดเลยนะฮะ
ผม
อยุธยาชัยนาทนี่เห็นไหม
ครับผม
อืม
งานเรามีแต่ชัยนาทชัยนาท
ครับผม
ใช่
ปีนี้ไม่ได้ไปเล่นเลย
อือฮึ
ครับผมวันนี้ประกาศงานด้วยนะครับผมวันที่เอ่อเอ่อพรพรพันธ์นะครับผมประกาศพร
อืม แล้ว
อ๋อวันที่เท่าไหร่ครับ
พันธ์ มียี่สิบแปดคืนนะครับผม
มียี่สิบแปดคือเต็มเดือนเลยเหรอ
ฮะ
ไม่มีวันที่ยี่สิบแปดเขาคืนไปแล้วครับผม
พวกมึงคุยทำไมในเวร
เดือนนี้พรพันธ์ไม่มีงานเลยพอ
ก็รูปร่างพวกมึงไม่ดีเหมือนกู เจอเฮ้ยเอางี้หิวข้าว
มึงหิวข้าว
หิวดิ
เฮ้ยเนี่ยตลาดนัดแน่เลยไหม
เออ
คนมากมายไม่งั้นก็ต้องของถมเฮ้ยคนเยอะแม่ค้าก็เยอะ
อืม
ทำไมอ่ะ
ไปมึงหิวจัดไปนั่งดูเขากินกันเถอะ
โอ้
อ้าว
ไปนั่งดูเขากินแล้วมันจะหายหรือไงแล้วมันก็ยิ่งหิวขึ้นกว่าเดิม
หายหิวนะเฮ้ยเวลาเขาตักขึ้นเราก็แหงนขึ้นเวลาเขาตักลงเราก็แหงนลง
เออ
เออแล้วน้ำลายมันจะสอน้ำลายออกมากเราก็กลืนน้ำลายเดี๋ยวก็อิ่มเอง
เออ
เออ
ไม่มีวิธีอื่นหรือเพื่อน
เฮ้ย มีวิเออมีวิธีไง
วิธีอะไรวะ
หลวงพ่อหัดสอนเพลงดาบเพลงทวนให้มึงใช่ไหม
โอ้ใช่
เออเอางี้เราจะขอเขาโดยตรงก็ใช่ที่
อือ
เรามีวิชาแลกกับเขา
ที่
นะเราลำดาบแลกกับเงินเขา
ที่ลำดับเหมือนในหนังอะไอ้
หนังช่องเจ็ดสมัยก่อนเนี่ย
มัน ชื่ออะไรวะมัน
ที่ทัศวรรณน่ะที่ทัศวรรณเล่นน่ะ
ไอ้ฉันนึกไม่ออกว่ามัน
เรื่องอะไรนะ
เรื่อง
อืม
เรื่องแม่อายจะอ้วกอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เขาไม่ได้ไม่อายสะอื้น
เออ
นั่นแหละลงได้จะอื้นเดี๋ยวก็อ้วก
อืม
ไม่อายจะอื้นอ่ะที่ลำดาบจะเป็นลมมันอ่ะ
เออ
เออได้ได้ได้
เออมึงลำดาบแลกกับเงินกระทองข้าวของเขาที่เขาจะมาให้เรานะเรามีวิชาให้เขาเรามีความสวยงามให้เขาเขาก็คงไม่รังเกียจหรอกวันนี้แม่มามากมายเยอะแยะเดี๋ยวก็คนละสิบบาทยี่สิบบาทอะไรเดี๋ยวเขาก็ต้องให้
อ่ะฮะ เออ เดี๋ยวฉันลำ
แต่กลัวเขาจะไม่ให้เขากลัวจะไว้ให้พรที่อามที่เทพพวกนี้จะก็ไม่รู้
ให้สิปะโถ
เฮ้ยเขาแบ่งมาแล้วแบ่งมาแล้ว
ครับผมแบ่งไว้แล้ว
เออเอาเลยเอาเลย
เดี๋ยวฉันลำดาบเดี๋ยวแกเป็นโคศก
เดี๋ยวกูเป็นโคศก
โคศก
เออ
โอเคเพื่อน
ลำดาบแลกข้าวกับเขา
แลกเงินแลกทองแลกข้าวแลกของกับเขา
ครับผม
ตั้งสติไว้ลูก
นึกถึง ครูท่าน พ่อพรเทพ ที่ฝนเขี้ยวเล็บหลากหลาย สอนไม่ให้ขอ เงินใคร กลัวลูกจะขาย หน้าเขา สองมือของผม ขอยกกระพุ้ง ทั้งสองมือกุมก้มกราบ พ่อแม่พี่น้องฟังหน่อยนะครับ ผมจะรำดาบ แลกข้าว จะนำวิชาที่เรียนมาใช้ ถึงอายแสนอายทนเอา
ไม่ต้องอายเขาเรามาวิชาเรามีวิชา
เออ
แลกกับเงินทองข้าวของเขาเดี๋ยว
ครับผมพ่อเป็นโฆษกให้หน่อยพ่อประกาศหน่อยพ่อ
เชิญครับบรรดาพ่อแม่พี่น้องที่รักเคารพ
ครับ
ที่กำลังเดินซื้อของก็ดีเดิน ดูของก็ดีหรือมาเที่ยวในตลาดนี้แวะมาทางนี้ก่อนครับมาทางนี้ก่อนครับมาดูเด็กกำพร้าตาดำๆขาดพ่อขาดแม่ขาดที่พึ่งพาอาศัยหิวข้าวจนตาลายก็มีการลำดาบแลกกับข้าวท่าน
ครับ
แลกกับเงินของท่านนะครับแล้วแต่ท่านจะเมตตาปราณีคนละสิบบาทยี่สิบสามสิบสี่สิบร้อยสองร้อยพันสองพันเราก็จะ มีน้ำใจ มอบรับไว้แต่เพียงผู้เดียวนะครับ
ครับผม
เชิญครับเชิญเลขเข้ามาทางนี้ครับ นะท่านที่ใจบุญใจกุศลสงสารเด็กกำพร้าตาดำๆนะครับเล่มาเล่เข้ามา
เฮ้ยแกจะไปดุเขาทำไมเนี่ย
ไม่ได้ดูเผื่อข้างหลังไม่ได้ยิน
อ๋อกลัวข้างหลังไม่ได้ยิน
เชิญครับ
ครับผม
ถ้าหากว่าท่านไม่เมตตาอีกห้านาทีแล้วจะปล่อยงูกัดกับพังพร
เออลำดาบไม่ใช่แสดงงู
ลำดาบครับลำดาบครับเชิญครับ
ครับผม
เอวันนี้จะไม่ได้จะมังไว้คุย
ฝากไว้ด้วยช่วยกันเชียร์ครับผม
ครับ
กับพระเอกนฤพล พรทวีเป็นพระเอกนิสัยดีหนึ่งท่านบุหรี่ไม่เอาเหล้าไม่กินหนี้สินไม่สร้าง
กะหรี่เที่ยวบ้างเป็นบางวัน
ฮะพระเอกไม่เที่ยวเออ
เหรอ เชิญครับเชิญครับ
ครับผม
ทำท่าจะไม่ได้พกตังกันมาเลย ที่ให้แล้วก็ให้อีกได้นะครับ
ครับ
เราไม่รู้จะไปขอใครแล้ว เชิญครับเชิญครับ
ครับผม
ไม่สงสารหรือไงครับ
เป็นไรล่ะพ่อ
ทำท่าจะอดอยากต่อไป คุณแม่ที่นั่นคุณแม่ที่นี่น้องที่นั่นหลานที่นี่พี่ที่นั่นพี่ป้าอาอาอาทุกท่าน
ครับผม
เอ่ออยู่ใกล้อยู่ไกล
จ้า
ที่มาเที่ยวทุกสถานที่
ครับ
<coughs> ไปพบตังกันมาง่าย
ฝากไว้ด้วยช่วยกันเชียร์กับน้องขวดนฤพลคนนี้เป็นลูกชายของบุญธรรมของพระเอกนกรพรเทพพรทวี ก็ได้ลำไล่ลำในชุดลำดาบ
โอ้โหมีลำโชว์
ตั้งใจลำเพื่อนเฮ้ยคนเริ่มเยอะแล้วคนเริ่มเยอะแล้วเพื่อนตั้งใจลำ
อย่าไปใกล้พ่อลูกอย่าไปใกล้เขา
เฮ้ยเฮ้ยเป็นไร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 
โอ้
โอ้โห
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวพ่อดูเองเดี๋ยวพ่อดูเอง
โอ้โหพ่อเป็นห่วง
อยู่เฉยลูกเป็นไงบ้างไอ้หนู
เออใครครับเนี่ย
เออลุงลุงพอดีพอดีเดินทางผ่านมาตรงนี้เห็นเองลำอยู่ก็เลยหยุดดูเป็นไง
โอ๊ ยลุงไม่เอาลุงไม่เอา
เอา ลุงไม่เอา
พ่อนี่ไม่ได้เรื่องเลยเดี๋ยวหนูเองหนูเอง
อะไรวะ
ไอ้หนูเป็นไงบ้างลูกไอ้หนูเป็นไงบ้าง
โอ๊ยใครครับเนี่ย
เจ๊เองลูกเจ๊เอง
โอ๊ย
มึงไม่ถามชื่อเขาหน่อยแล้วโอ๊ยเลย
แหกคอ
เขาบอกเจ๊คงนึกว่ากูไม่ใช่เด็ก
พี่นี่ไม่ได้เรื่องต้องไปแบบอ่อนโยนอ่อนโยน
ร้องเลย
ลองซิหนูลองซิ
โอ๊ย
ร้อง
กินมาแต่ไกลไม่เอา
คือ
เสียงสอง
โถอีควาย เอาเสียงธรรมชาติดิไม่ต้องดัดจริต
คนมีจริตก็ไม่ได้
เอาเธอไปถาม
เออ
เป็นยังไงบ้างคะ
ใครวะเนี่ย
ปัตตภีไง
เป็นยังไงบ้างจ๊ะ
มือใครครับเนี่ย
มือปัทมาเองจ้ะ
เขายังชั่ว
แหมเรียกคนด้วยนะเนี่ย
เฮ้ยพ่อเป็นไรพ่อเป็นไรพ่อเป็นไร
มึงไปมึงไปห่างแล้ว
แกเป็นอะไรแล้ว
โอ้ยแย่แล้วใครก็ได้
แย่เลยเหรอ
นี่อะไรนะ
โอ้ย
บอกคอละมอนับเขาแล้ว
นอนลงนอนลงเลย
อีกคนอีกคนนี้เนี่ยอีกคนนี้เนี่ยกูตั้งใจ
เดี๋ยวหมอมาตรวจเดี๋ยวหมอมาตรวจนอนสินอนนอนโอ้โห
โอ้ยเป็นไงหมอ
ที่เป็นเนี่ยเดี๋ยวเป็นพลดก
พลดึก
เนี่ยมันขึ้นจากสองลูกเลยหนึ่งสองน่ะ พลดึกขึ้นสองลูกเลยน่ะ
เฮียเคลียร์พลดึกกู
ไม่พออีกหรือไง
โอ้ ย
พี่ไม่ได้เรื่องไปทำอย่างนั้นคนไข้ก็เจ็บหมด
เฮ้ยตัวนี้เล็กดีว่ะ
อุ้ยคุณเป็นยังไงบ้างคะคุณขา พอยังชั่วหรือยังคะคุณขา
ไปไปเลย ไปแอน
เอ้าไปไล่เขาทำไมล่ะเขามาดูแลเนี่ย
เด็กเวรได้ถีบมาก
ทำไมอ่ะ
ก็แม่มาเอานมจมูกกูหายใจไม่ออก
เขาอุตส่าห์มาช่วยเนี่ย
กูยิ่งมีไอ้นี่อยู่ข้าง
แล้วเสียงเขากระทึกอึกกระทึกคึกโครมนะแม่ไปไหนนะแม่
ไม่รอคุณเลย
แม่นี่
เดี๋ยว
หน้ากากอะไร
อีนี่
แม่มึงอะไรเนี่ย
อีนี่ไม่บ้าก็ต้องปัญญาอ่อนนะใส่อย่างเงี้ย
กูกลัวกลัวโควิดพ่อมึงเฮ้ยไม่ได้แล้วต้องปกป้องให้อย่างดีเลย
กูถามคำหนึ่งอีข้างบนนะกันเฮียอะไรได้นะ
กูไม่รู้แล้วกูกันไปทั่ว
ไอเวน
ฮะ
ข้างล่างนะกันโลก
ข้างบนล่ะ
ข้างหน้านะกันเหี่ยว
ไปว่าเขาปะโถ
รู้สิด้วยนะ
มึงดูสินางแม่ก็กูเนี่ยเหี่ยวยันตีนเลย
โอ้โหเหี่ยวไว้เขาว่าจริงๆ
แอร์นี่เนอะ
พาไปโบท็อก
อุตส่าห์ไปย้อมผมมาอย่าว่า
หนู
แล้วเป็นอะไรกันนะ
อ้าวผัวเมียกัน
โอ้วันนี้ ดวงพุ่งพรวดลีกำไร
เอากำไรดวงพุ่งยังไงอะ
เฮียได้เมียผัวเด็ก
ผัวเด็กทุกวันละหมู่นี้ไม่เคยเจอพรเทพหรอกน้องไหนมั่งน้องหนึ่งมั่ง
อ๋อได้ผัวเด็ก
โอ้เวรกรรมของเด็กมัน
บ้าไปพูดอย่างนั้น
มันเป็นประสบการณ์
คือสวัสดีครับ
สวัสดีลูกสวัสดีไอ้หนู
เดี๋ยวเรียกใครไอ้หนูครับ
นั่นไง
นี่เขาเป็นใคร
เดี๋ยวคนนี้เหรอไอ้หนู
นี่ไง
คืออย่างนี้นะฮะคุณพ่อฮะ
เฮ้ยมันเป็นอะไรเนี่ย
เอ้เขาเรียกคุณหนูก็ต้องอ่อนคือว่าผมเป็นเด็กวัดกันครับ
เด็กวัด
เด็กวัดโอ้โห
เอ้ย
ทำ งานแมส
เออผมเด็กวัดครับ
เออ
นนชื่อวิญญวัฒน์
วิญญวัฒน์
ผมวิญญวุฒินี่วิญญวร
สวัสดีครับ
มา
แล้วยังไง
ตามหาแม่ครับ
ตามหาแม่
ตามหาแม่ไม่ใช่ผมนะครับผมไม่เหลือแม่ให้ตามแล้วครับ
เออลุงก็คิดอยู่ว่าเอ๊ะบอกตามหาแม่รุ่นนี้
เพื่อนครับเขาตามหาแม่อยู่ก็เลย ออกจากวัดมาก็หิวข้าวเป็นลมก็เลยลำดาบแลกกับเงินแลกกับข้าวแล้วก็ของเขา
เอาที่ลำดาบนี่คือแลกข้าวแม่มึงไหนเอาตังค์มาที่เขาหิวข้าวลูก
มีที่ไหนแล้วทั้งเนื้อทั้งตัว
พ่อจ๋า
ว่าไงลูก
นี่ถ้าหากว่าพ่ออยากจะช่วยเขาก็ช่วยเขาให้ถึงฝั่งสิจ้าพ่อ
ยังไง
มีตังค์กับมึงไหมครับ
ไม่มีเลยฉันไม่มี
อ้าวแล้วช่วยเขาให้ถึงฝั่งนี่หมายความว่าไง
รูปร่างก็ดีไม่น่าจนกันเลยในพวกนี้
พ่อก็ดูสิ พี่ชายทั้งสามคนนะเขาลำดาบเก่งลำดาบสวยปัทมาอยากให้เขามาสอนปัทมาจากพ่อ
ใช่แล้ว
อยู่บ้านดีไหม
ปัทมา พูดอะไรเนี่ยจะให้เขาไปสอน
จ้ะ
อยากเรียนฝีไม้ลายมือเพลงดาบเพลงทวน
ใช่
นี่นี่พ่อพ่อเป็นใคร
ทำไม
พ่อเป็นครูดาบนี่
ไม่เอาไม่เอา
พ่อยังสอนได้จะเอาไปทำไม
ไม่เอาพ่อแก่แล้วสู้พี่เขาไม่ได้หรอก
เออพ่อได้จะจังหวะยกขายก
เออ
โอ้
พี่โชว์เลยพี่โชว์เลยจะได้พ่อ
จังหวะมึงอะสู้จังหวะพวกกูไม่ได้หรอก
ยังไงจังหวะเป็นยังไง
มึงแค่ยกแข้งยกขาที่จังหวะพ่อกูนี่ไม่เชื่อพ่อโชว์เลยหัวใจอายห้องดังว่าโดดีดงละดีโดดีดงละมันเต้นบตรงอะลงเทาะลงทงเต้นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนละลังเถือกระมงเทงโมเทงมงเอ้าโดดีดงเอ้าโดดิ โดดิพ่อโดดิ
เฮียเอ้ยร้องเพลงเฮียอะไรมึง
กระโดดีดง
ร้องเพลงดูถูกกู
ดูถูกอะไรอ่ะ
เฮียร้องโดอะไรกูไม่โด
งั้นร้องใหม่
ใหม่ว่าไง
เอ้าโดไม่ลงไม่ลงไม่ลงเอ้าโดไม่ลงไม่
ก็ลึ่งว่า
เห็นไหมพ่อจังหวะเล้าใจเล้าไปเถอะนะพ่อนะ
ไม่เอา
อีเวนนี่ชอบ
ไม่เอายังไงพ่อก็
อีเวนนี่ชอบโดดีโด
กูชอบกูชอบชอบที่บ้านไม่เคยโดเลย
อีหนู
ประจานผัวซะแล้วบอก
นอนสนิท
เดี๋ยวพ่อสอนเองอยากเป็นเดี๋ยวพ่อสอนเอง
ไม่เอาไม่เอาไอ้พวกนี้ไว้ใจไม่ได้ดูหน้าตาก็รู้
นี่ พ่อพ่อนี่พ่อแค่ดูคนนี้โดนอ่ะพ่อเห็นว่าไม่มีแรงถ้าพ่อเจอเพื่อนผมโดนนี่โอ้โหพ่อจะต้องรับไปเป็นไอ้นี่เลยอ่ะเป็นครูดาบเลย
เป็นไงบ้างอ่ะ
ไม่เชื่อโชว์โชว์
เกียรติศักดิ์เขาเป็นยังไงคุยสิ
ห้องดังดังข้างในว่าโดดีดงดีโดดีดง ใครอยากดูนะที่ผลโดขอเสียงตบมือหน่อยแม่ มึงก็เลือกเอาแล้วกัน
จะบ้าไม่เอาหน้าเกลียด
มึงเป็นพระเอกน่าเกลียดมึงก็เอาหน่อยเดียว
ไม่เอา
หัวใจอายห้องดังว่าโดดีดงดีโดดีดงแล้วมันเต้นบด
ไม่เอากูไม่เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บอกไม่เอาไม่เอา
รับเลยไหมลูก
ไอ้บายเวลากูนะควงธรรมดาเอ้ยเต้นธรรมดาไอ้นี่มีควงด้วย
มึงทำไมอย่ามาทำเรื่อง ใกล้กูมึงสองคนพ่อลูกกันไปเลย
นี่ไลฟ์เนี่ยมีควงด้วยเนี่ย
เอางั้นเหรอลูกเอา
เอา ตามใจลูก
เอา
ผม
ป้องกันตัวด้วย
ฝากตัวด้วยนะครับคุณแพ่
คุณพ่อ
พ่อพ่อขอโทษครับ
วิญญวัฒน์ เดี๋ยวไปอยู่
อะไรติด
ด้วยกันไปลูกไป เดี๋ยวจะวูบเดี๋ยว
ขอโทษครับ
เดี๋ยวไม่รับแม่งเลย
ใจเย็นครับผมเห็นเป็นห่วงนึกว่าตัวอะไรเกาะ
ไฟ เดี๋ยวไปอยู่ด้วยกันที่บ้าน
ไหวใหญ่ก็หูโป้งจริง
แกก็ไปแซวเขาว่าโถ
ไปเสน่ห์
เอาเอาอย่างนี้ไปอยู่ที่บ้านแต่ไอ้ไอ้พวกหนูไอ้หนูพวกหนูเนี่ยมีที่หลับที่นอนไหมยังลูก
คือไม่มีเลยครับผมพ่อบอกเขาที่พ่อ
มีอะไรบอกเมียฉันได้เลย
ที่หลับที่นอนก็ไม่ได้เตรียมมาครับ
เอาไม่ไม่มีเป็นไรเดี๋ยวเอาที่อีนี่เดี๋ยวเอาที่อีนี่นะ
คือว่า
ได้เลย
เงินทองก็ไม่มีครับ
เสื้อเสื้อผ้าเสื้อผ่อนมีไหมลูก
เงินทองก็ไม่มี
เงินทองไม่มีเงินทองไม่มีเดี๋ยวเอาที่นี่เดี๋ยวเอาที่นี่ลูกเอาที่นี่ลูกเสื้อผ้ามีไหมเสื้อผ้า
เออเสื้อผ้าก็ไม่มีครับ
ไม่มีเหรอไม่มีเดี๋ยวเอาที่อีนี่เอาที่อีนี่เลย
เออ
ได้ได้
คือแม่ไม่ต้องห่วงนะครับผมไม่มีลูกมีเมียกันมา
อ่ะถ้าไม่มีลูกมีเมีย เอาที่แม่ลูกเอาแม่
แม่ฮะเดี๋ยวจะดึก
เฮ้ยเนี่ยนี่จะเอ็นไม่ลุกเลยเนาะ
อะไรกันพ่อเลย
มานี่เลยเธอตัวนี้
ก็อยากลองมั่งอ่ะ
เห็นเด็กๆไม่ได้เลยทำไมไอ้แก่นี่เป็นยังไง
ไม่อย่างเงี้ยมันเคยแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยไม่เคยอยากลอง
หาของแปลก
เดี๋ยวนะเอางี้ลูกเดี๋ยวไปอยู่ด้วยกันแต่จำไว้เถิดว่าไปบ้านพ่อไปในฐานะครูสอนฝีไม้ลายมือเพลงดาบเพลงดวนให้ปัทมาลูกสาว
ครับ
บอกไว้กันและให้บอกไว้ด้วยกันสองข้อข้อหนึ่ง การซ้อมฝีไม้ลายมือเพลงดาบเพลงทวนการฝึกสอนจะเริ่มตอนแปดโมงและจบตอนห้าโมงเย็นจะไม่มีการสอนในระหว่างตะวันก่อนตะวันขึ้นและตะวันตกดินเด็ดขาด
ครับลาแป๊บนึงครับ
เฮ้ยผมถนัดสอนกลางคืนนะ
มันจะมาเห็นยังไงละมืดดึกดื่นขนาดนั้น
ไอ้วุ้น
ผมคลำได้
แกพูดถึงอะไรเนี่ยพ่อ เฮ้ยพ่อผมว่าอย่าให้ขวดไปเลย
ไม่
เอาไงให้ขวดไปดีไหมพ่อ
อย่าให้ไปเลยว่า
ให้ขวดไปสอนที่
เออทำไมอ่ะ
ถ้าสอนตั้งแต่แปดโมง
แปดโมงเช้าเลิกตอนห้าโมงเย็น
ไม่ต้องเลยไม่ต้องสมัครเข้าไป
ทำไมแล้วก็มีงานทำแล้วก็ดีแล้ว
เออจะไปอยู่วัดหรือไง
มึงตื่นไม่ทันแน่ที่ผายมึงตื่นบ่ายสอง
ผมตื่นมาแต่เช้าทุกวันเนี่ย
ตื่นมาทำอะไร
ตื่นมา
ข้อที่สอง บนตึกใหญ่ห้ามขึ้นไปถ้าไม่มีคำสั่งจากพ่อถ้าฝืนขึ้นไปจะคิดว่าเจ้าคิดร้ายต่อครอบครัวพ่อไปด้วยกัน ไปลูก
ก็ยังดีไปนะจ๊ะไปบ้านฉันขาดเหลืออะไร
อยู่ไกลไหมจ๊ะ
อยู่ใกล้ๆนี่แหละจ้า
จ้า
ทางนี้เลยทางนี้เลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อพ่อพ่อบ้านอยู่ทางนี้ทางนู้นไปไหนเนี่ย
นั่นไปโรงแรมบ้านอยู่ทางนี้นี่ทางนี้โรงแรม
ไปทางนี้ไปไหนอะ
ไปโรงแรม
โรงแรม
นี่แหละที่ต้องไปแล้ว
ไอ้บ้า
ไปบ้านบ้านทางนี้
เอ้ยแรกเจอ เอ้ยก็เพ้อใจ เอ้ ยแรกเจอ เอ่ยพี่เพอใจ พี่ไม่เคยจะรักใคร เอ่ยเท่าน้องนี้
อายฟังคำ เอ่ยของชาย อายฟังคำเอ่ยของชายกลัวหวานลิ้นกินตายเอ่ยคำชายลวง
โอ้ ละเนอ พี่นี่นะรักเจ้า เว้าเล่าน้องรู้ไหม พี่เป็นหนุ่มเมืองสิงห์ ที่มีรักจริง จากใจมาเจอแม่สาวอยุธยา เธอสวยกว่าสาวที่ไหน ที่รักแล้วไม่ทอดทิ้ง พอหนุ่มเมืองสิงห์เขาจริงใจน้องอยากกินแกงบอนแล้วพี่จะจรลงบึงหากอยากกินน้ำผึ้งเดี๋ยวพี่จะเข้าป่าไผ่อยากกินต้มปลาร้าพี่จะไปหาหัวตาลถ้าอยากจะกินไข่หวานพี่จะไปหาไข่ไก่น้องอยากกินเงาะพี่จะไปจันทบุรีหากอยากกินรินจีแล้วพี่จะหามาให้ รักพี่เถิดงามคำรับรองไม่ช้ำหัวใจ น้องจะรักพี่ก็รักเสียนะจะรักพี่ก็รักเสียแต่เดี๋ยวถ้าพี่มีเมียแล้วแม่จะนั่งเสียดาย